พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการตำรวจสอทหนึ่งในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมกับคณะพนักงานสอบสวนส่งคดีคลิปฮุนเซนสั่งไล่ล่าฝ่ายตรงข้ามในประเทศจำนวนห้าสิบแผ่นให้กับอัยการสูงสุดซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบพิจารณาคดีตามกฎหมายโดยมีนางสาวธิติวดีสินทวรรงค์อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้รับมอบ พลตำรวจตรีศิริวัฒน์กล่าวว่าหลังจากที่บก.สอทหนึ่งได้รับมอบจากพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสอทในการดำเนินการเรื่องนี้สั่งการให้พนักงานสืบสวนสอบสวนจากการสอบสวนเชื่อว่าเป็นการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรตามกฎหมายประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ ระบุว่าให้ส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดเป็นผู้ดำเนินการตามกฎหมาย โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.บ้านฉางจังหวัดระยองเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่ถูกทำร้ายโดยตรงในคลิปก็คือนายพรพนานักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวกัมพูชาต่อมามีคนร้ายสามคนร่วมกันทำร้ายร่างกายนายพรพนาจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจจากข้อมูลของนายพรพนาได้ลี้ภัยไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาการกระทำของสมเด็จฮุนเซนเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก มีโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปีในคลิปเสียงมีเสียงการสั่งการให้บุคคลชื่อฮวดชาวกัมพูชาทำหน้าที่ดำเนินการในประเทศไทยและมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงมีคนทำร้ายและถูกทำร้ายเป็นไปตามในคลิปเสียงส่วนคนชื่อฮวดในขณะนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยรายงานรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในสำนวนการสอบสวนทั้งหมดแล้ว สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน